สิบบาทสิบบาทเลยค่ะลูกชิ้นเนื้อโคขุนแท้นะคะสิบบาทสิบบาทไม้ใหญ่ๆเลยจ้า
สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์วันนี้เราพาเพื่อนๆ เอฟ ซีมาเที่ยวงานเกษตรแฟร์ จังหวัดสุรินทร์ครั้งที่สิบนะคะเพื่อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดู เห็นเมนูอาหารนะคะ เป็นของมาจากอำเภอรัตนบุรีนะคะเพื่อนๆ
เนื้อย่างโคขุนไหมคะ
ก็เป็น
โรงงานมาเองเลยนะคะลูกชิ้นเนื้อใหญ่ๆเลยค่ะสิบบาทสิบบาทค่ะ
เนื้อย่างโคขุนนะคะ ไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาถึง เนื้อย่างโคขุนรัตนบุรีนะคะเพื่อน เอฟ ซี พี่กำลังย่างอยู่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็ อันนี้เป็นของอำเภอรัตนบุรีเราเนาะ
ใช่ค่ะของโอท็อปรัตนบุรีเลยค่ะ
ของโอท็อปเหรอคะอ๋อขึ้นชื่อในอำเภอรัตนบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ในนามของบริษัทออสไทยบีฟค่ะ
บริษัทออสไทยบีฟ
ใช่ค่ะออสไทยบีฟค่ะ
อ๋อนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูที่ป้ายนะคะ ก็จะเป็น ลูกชิ้นเนื้อออสไทยบีฟนะคะของบริษัทออสไทยบีฟนะคะเพื่อนๆก็การันตีได้นะคะ เนื้อย่างโคขุน
เนื้อมีเนื้อแดดเดียวมีเนื้อย่างนะคะ
ก็จะมีของดีเมืองรัตนบุรีนะคะ ให้ได้มากกว่าความอร่อยนะคะอร่อยนุ่มชุ่มลิ้น ไม้ละเท่าไหร่คะน้อง
ไม้ละสิบสองสิบไม้ร้อยไปเลยค่ะ
อ๋อ ไม้ละสิบสองบาท
ชิ้นเนื้อไม้ละสิบบาทนะคะ
อ๋อลูกชิ้นเนื้อ
เนื้อเน้นๆเลยค่ะเนื้อล้วน
อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะเพื่อนๆ อืม อันนี้ใช่ไหมคะ
นี่เนื้อแดดเดียว
ๆใช่ค่ะอันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวค่ะขีดละเจ็ดสิบค่ะ
ขีดละเจ็ดสิบนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็น้องเขาจะมีเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ
แล้วอะไรดีคะไม้ละสิบบาทค่ะอันนี้เป็นเอ็นอันนี้ไม่เอ็นค่ะ
ลูก ชิ้นเนื้อ ออสไทยนะคะเพื่อน
พ่อกี่ไม้
อืมครับ
เอ็นเหลือแค่นี้แล้วนะคะขาย
เอาอันนี้ เอาเอ็นก็เอาเอ็น
น้องกำลังย่างอยู่นะคะเพื่อน
เอาเอ็น ถูกไหมคะ ห้าหกเจ็ดแปด เอาอันนี้สองแล้วค่ะ
น้องจะย่างพร้อมข้าวจี่นะคะเพื่อน
เป็นข้าวจี่ค่ะ
ไม้ละสิบสองบาท
ไม้ละสิบสองบาทสิบไม้ร้อยเลยค่ะ
สิบไม้หนึ่งร้อยนะคะเพื่อนก็จะได้โปรโมชั่นนะคะ
ไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ
ถ้าเรา ซื้อนี้นะคะ เนื้อออส ออสไทยนี่มีอะไรพิเศษคะของสำหรับฟาร์มเราคะ
เป็นเนื้อที่เราขุนเองเลยค่ะเป็นวัวที่เราขุนเองทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อใช่ไหม
ตั้งแต่ขุนเองทำเองทำชำแหละเองแล้วก็เอามา
ชำแหละเองแล้วก็ ไดเอทค่ะไดเอทขั้นต่ำก็
แปรแปรรูป
อืม
สิบสี่วันค่ะ
อ๋อ
ค่ะไดเอทขั้นต่ำสิบสี่วันก่อนที่จะเอามาทำ product มาแปรรูป
อ๋อต้องก่อนก่อนที่จะเอาวัวมาทำนี้ไดเอท
ใช่
ขั้นต่ำ
ประมาณสิบสี่วันค่ะ
สิบสี่วันโอ้โหนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าจะ
เท่าไหร่
ทำง่ายๆเนาะ
ที่มีลูกชิ้นสิบไม้เนาะ
โอ
ร้อยหนึ่ง้
มีมีฟาร์มอยู่ที่รัตนะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีค่ะ
อยู่ตำบลเบิด
เรามีฟาร์มนะคะ มีวากิวกับชาโลเล่นะคะ
มีวากิวกับชาโลเล่
ใช่
โอโอกาสหน้าเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกันงานหน้า
ป้าไป ไปที่ฟาร์มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสนะคะ
เพราะเรา
เราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่ฟาร์ม ของน้องอยู่อำเภอรัตนบุรีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูที่น้องย่างนะคะ เป็นการย่างข้าวจี่ด้วย มีเนื้อล้วนๆเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ไม่แพงนะคะสิบสองบาทสิบไม้ร้อยนะคะเพื่อน ได้ใหญ่นะคะนี่ ดูเหมือนจะใหญ่กว่าที่อื่นด้วยนะคะนี่ ก็โคขุน ของรัตนบุรีก็จะเป็นขุนเองนะคะ แล้วก็ทำเองนะคะเพื่อนอันนี้มาสดๆนะคะ น้องก็จะวางให้ดู
ค่ะผลิตภัณฑ์เราได้รับอย.เรียบร้อยแล้วนะคะฮาลาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้รับอย.เรียบร้อยเป็นของโอท็อป ในจังหวัดเอ้ยในอำเภอรัตนบุรี นะคะเพื่อนๆนี่น้องก็เอามาย่างนะคะ ดูวิธีน้องย่าง ความพิเศษก็คือ โคจะ ขุนเอง
ค่ะก่อนเราจะ dry age ก่อน สิบสี่ วันก่อนเอามา
ได เอทก่อนสิบสี่วัน
ใช่ใช่
ค่อย ทำนะคะเพื่อนๆโอ้ ไม่ไม่ไม่ได้เอามาทำเลยนะคะเพื่อนก็ต้องไดไดเอทก่อนค่อยออกมานะคะ สวยนะคะเพื่อนๆขอให้ดู ที่กำลังย่างอยู่
ช่วยไปขยับรถด่วนเลยนะคะให้จอดกีดขวางทางเข้าออกนะคะ
แล้วขายที่รัตนบุรีนี่ขายอยู่จุดไหนคะ
รัตนบุรีนะคะ ก็ขายประจำเลยหน้าโรงงานตำบลเบิดก็ขายประจำอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะมีพวกชิ้นเนื้อเป็นเนื้อทีโบนสเต็ก ribeye นะคะ แล้วก็เนื้อสไลด์ไว้ขายสำหรับร้านสเต็กอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อเหรอคะ
แล้วก็จะมีประจำทุกวันจันทร์ค่ะ ที่หน้าอำเภอรัตนบุรีเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นโครงการอ่าอำเภอสีเขียวนะคะ ของท่านนายอำเภอท่านจัดขึ้นค่ะ ที่ขายประจำอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็มีทาง Shopee นะคะ
อืม
สั่งแล้วแล้วก็เพจออสไทยลูกชิ้นเนื้อออสไทยค่ะทางเพจ
เป็ดออสไทยลูกชิ้นเนื้อนะคะ
ใช่
ค่ะพี่คุณน้าโปรโมทได้เลยนะคะโปรโมทได้เต็มที่เลย
ค่ะแล้วก็จะมีที่วันที่ห้าถึงวันที่สิบนี้ก็จะมีที่งานบ้านธาตุนะคะแล้วก็งานกาชาดของอำเภอรัตนบุรีค่ะตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้ามีนาเราก็จะไป
อ๋อเหรอคะ อืม
ที่เมืองทองธานีค่ะ
อ๋อเหรอคะได้รับเกียรติไปที่เมืองทองธานี
ใช่
นะคะเพื่อนๆก็
ใช่ อันนี้สำหรับคอเนื้อที่อยู่โซนกรุงเทพนะคะเดี๋ยวเราเจอกันได้ที่เมืองทองธานีค่ะวันที่
อือหือ
วันที่ยี่สิบห้าค่ะมีนาคมนะคะแล้วก็ ชาวโคราชก็จะเจอเรางาน วันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เดือนหน้านะคะที่โคราชนะคะ
เดือนหน้าที่โคราชใช่ไหมคะ
ค่ะ งานกาชาดเหมือนกันค่ะที่โคราช
โอ้โห ไป ทุกที่เลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะก็ หาป้ายเนื้อย่างโคขุนออสไทยได้เลยนะคะเพื่อนๆอร่อยนุ่มชุ่มลิ้นไม้ละสิบสองบาทสิบไม้หนึ่งร้อยนะคะเพื่อน เอฟ ซี สนับสนุนของไทยซื้อของไทยนะคะเพื่อนๆ โคไทยนะคะ ขุนเอง นะคะ
ไหมจ๊ะ
มีนามบัตรไหมคะ เตรียมนามบัตรให้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ลงในรายละเอียดให้นะคะ นี้เดี๋ยวเราจะลงที่นามบัตรและรายละเอียดให้นะคะเพื่อนๆ ของคุณทิพวรรณ สืบศรีนะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะคะเพื่อนๆลงชื่อได้เลยใช่ไหมคะ ลงชื่อในเพจได้เลยเนาะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อนะคะเพื่อนๆ
นะคะช่วยขยับรถด่วนเลยนะคะนอหนูขอไข่ห้าสี่สองเจ็ดสุรินทร์
ก็ไปตามที่
ห้าสี่สองเจ็ดสุรินทร์
น้องบอกไปนะคะเพื่อนๆแฟนที่อยู่กรุงเทพเมืองทองธานีนครราชสีมาและก็
ช่วยมาขยับรถ
อำเภอรัตนบุรีที่อยู่ใกล้บ้านก็ไปหาทานกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวนะชิมชิมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราดู
นี่จ้า ไม่ได้วางไม้ไม่ให้รบบางคนคน
นี่มีน้ำจิ้มให้พร้อมใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
น้ำจิ้มให้พร้อมเลยนะคะ
มีสี่บาทด้วย
โอ๊ยขอบคุณจ้ะพี่
ขอโทษนะคะพี่ อันนี้นะคะให้ดูสดๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวค่ะ
เนื้อแดดเดียวนะ
ชิมได้ค่ะ ลองได้เลยจ้ะ
อันเดียว อันนี้เนื้อเนื้อเด็ด
เหมือนกันใช่ค่ะ และอันนี้ อันนี้เป็นเนื้อย่างค่ะ เนื้อย่างที่ไทย
ข้าวจี่นี้อันเท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้า
อ๋อสิบบาทนะคะเพื่อนๆวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็พาเพื่อนๆมาชมโคขุนรัตนบุรีนะคะเพื่อนๆเราก็หวังอย่างยิ่งว่า คลิป รีวิวอาหารวันนี้ก็คงจะพอ ให้ความสุขและก็ความบันเทิงให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคอเนื้อโค ขุน ได้รับชมกันนะคะ ก็เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปของเรานะคะขอบคุณเจ้าของร้าน โคขุนออสไทยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลานะคะสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆเลยนะคะ